กรีดเปิดยอดกันไปเลย แล้วก็ ในส่วนกาบนี้เห็นไหม อ่ะ เดี๋ยวดี้ถอยออกมาก่อน เห็นไหมคะ กาบนี้ค่อนข้างสูงเลยนะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นต้นที่เราไปขุดมานะ เห็นไหม กาบนี้คือสูงเลยค่ะ ก็เดี๋ยวจะทำการตัดเลยนะคะ โอเคค่ะ โอ้ยเกือบแล้วค่ะผู้ชมเกือบแล้ว โอเคค่ะแค่นี้ก่อน โอเคค่ะสำหรับสายขุดต้นแรกเรียบร้อยไม่เป็นไร ยอด มาเป็นค่ะไปเรื่อยๆว่าเป็นยังไงอย่างไรนะคะโอเคค่ะแบบนี้แค่นี้ก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ